ตอนนี้ครับอุ่นก็อยู่ที่หน้าสตูดิโอมูสตาร์ซอยสหการประมูลนะครับ กับ week ที่ เจ็ด ของ The Comedian Thailand Season สอง ครับ แฟนคลับก็มากันครับข้างครับ โอ้โห นัทตาลคู่จิ้นแห่งปีครับ ยกมากันทั้งตำบลเลยนะฮะ น้องเอสี่สิบก็มานะฮะ อันนี้มากันทั้งครอบครัวเหมารถทัวร์มาแน่นอนนะฮะ โอ้ยนี่แก๊งใคร มาเฟียก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ครับอาม่าอาม่าเชียร์ใคร เชียร์อุ่นมีรสนิยมมากๆครับอาม่าครับผมโอ้อันนี้ใครครับ ลูกตาลโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ และด้านในตอนนี้น้องๆเขาก็พร้อมแล้วนะครับ กับโจทย์นิทานพื้นบ้าน อยากจะรู้จริง ๆ ว่าตัวละครพื้นบ้านในแบบฉบับ The Comedian เนี่ยจะสนุกขนาดไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดกับ The Comedian Thailand Season สองอ้าวขอเสียงดังๆโอ้ โอ้